วันนี้เราจะมารีวิวเกม เกมอะไรก็ไม่รู้ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก โอเค เกมนี้ก็จะเป็นแบบเนื้อหาแบบว่า อะไรล่ะ ให้วิ่งหลบสิ่งกีดขวางบนท้องถนน นะครับ โดยวิธีเล่นก็เล่นไม่ยาก ถ้าเรากดนิ้วกดแบบนี้ เนี่ย โอ้ยรถชนตายเลย มา ถ้าเราเอานิ้วจิ้มครั้งเดียวจะกลายเป็นการเดินหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดเอานิ้วลากซ้าย แบบนี้มันก็จะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาแบบนี้ แต่ถ้าเรา หยุดนิ่งนานจนเกินไป ก็จะมีเหยี่ยวมาแดกนะครับผม ไม่ดูคลิปได้ตังค์ รอสักครู่นะครับ แค่ได้มา20 บาท เจ๋ง โอเคมาเล่นกันต่อครับ โอ้โห บรรยากาศฝนตก อุ้ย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  แต้มที่ท่านเห็นอยู่ บนซ้ายมืออ่ะ นั่นคือแต้ม การเดินนะครับ ถ้าเราเดิน 1 ก้าวมันก็จะขึ้น1 ก้าวเอ้ย ขึ้น1 แต้ม โอ้ ผู้ออนจะพูดโดนตายแล้ว ไปอีกรอบนึง ไม่ได้แอม ไม่ได้แอม ไม่ได้แอมผมหรอก ไม่ได้แอม อุ้ย ไม่ได้เหรียญ ได้เหรียญ ถ้าเราสะสมเหรียญที่อยู่บนขวามือนะครับ ให้เต็ม100มันสามารถสุ่ม ตัว ละครในเกมได้1ตัวนะครับ บางครั้งอาจจะสุ่มได้ตัวเดิม หรือบางครั้งอาจสุ่มได้ตัวใหม่นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ